เพื่อนคนไข้ซ้ายมือ ซึ่งข้าพเจ้าได้กล่าวถึงแล้วคือ โมอิเซกาส่วนทางขวามือนั้นเป็นชาวนาที่มีรูปร่างอ้วนกลมเกือบเหมือนผลส้มหน้าตาโง่เง่านั้นแบนราบเหมือนไม่มีความคิดเหลืออยู่เลย ไม่มีการเคลื่อนขยับตัว กินอย่างมูมามเหมือนสัตว์สกปรกที่ไร้ และสูญเสียความรู้สึกนึกคิดจนสิ้นกินเหม็นหมกฉุน เฉียวคะคุ้งมาจากเขานี่เอง นิกิตา ซึ่งเป็นคนดูแลทำความสะอาด ตบตีเขาอย่างน่าสยดสยองด้วยความแรงทั้งหมดที่มี ไม่เคยยั้งกำปั้น ไอ้ที่น่าหวาดกลัว ไม่ใช่ที่เขาถูกทุบตีเหมือนสัตว์ที่มึนตึง แม้แต่จะมองเข้าไปในดวงตาเขาไม่รับรู้การถูก กระหน่ำใดๆไม่ว่าจะถูกเกรี้ยวกราดหรือถูกกระทำ อาจเขยื้อนเล็กน้อย เหมือนกับถังเบียร์หนักๆ คนไข้คนที่ห้าเป็นคนสุดท้ายของตึกผู้มาจากชนชั้นช่างฝีมือ ครั้งหนึ่งเคยสอบคัดเลือก ได้เข้าบรรจุทำงานที่ที่ทำการไปรษณีย์โทรเลข รูปร่างค่อนข้างอ่อนแอน เตี้ยเล็ก แต่มองดูสมส่วนยกเว้นหน้าตาที่ส่อแววว่า ค่อนข้างขี้โกงซึ่งสามารถตัดสินเอาจากส่วนที่เห็นกันชัดๆได้ เป็นคนใจเย็น มีดวงตาของผู้เรียนรู้ ท่าทีรื่นเริงเขามีความรู้สึกอิ่มเอมอยู่ในใจบางครั้งบางทีเหมือนกับมีเรื่องสำคัญมากและมีลับลมคมใน เขาซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ใต้หมอนหรือไม่ก็ใต้ที่นอน ซึ่งไม่เคยเอาออกมาอวดใครเลยไม่ใช่ว่ากลัวคนอื่นจะแย่งชิงหรือขโมยแต่เป็นเพราะความขี้ตืดของเขาเองบางครั้ง เขาเดินไปที่หน้าต่าง หันหลังให้เพื่อนๆซ่อนของไว้ใต้อกเสื้อแล้วค่อยๆก้มลงมอง ถ้ามีคนเข้าไปใกล้ขณะนั้น เขาจะรู้สึกสับสนเป็นอย่างมากพางล้วง เอาของออกจากหน้าอก ไอความลับทั้งหลายที่เขาพยายามปกปิดหนักหนานั้น ก็ไม่ยาก เลยที่จะเดาออกมา ดีใจกับฉันไหมนี่ เขาพูดกับอีวานบ่อยๆฉันได้รับเหรียญสตา นิสลาฟ ชั้นสองและดาวชั้นสอง รวมทั้งดาวซึ่งให้สำหรับคนต่างชาติ แต่ด้วยเหตุผลบางประการมีข้อยกเว้นสำหรับฉัน ข้อเขาพูดพลางยิ้มพลางแล้วยักไหล่อย่างงวยงงบอกกันตามตรงนะ ฉันน่ะไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลย ฉันไม่เข้าใจ อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอก อีวานตอบอย่างอารมณ์ไม่ค่อยดี แต่นี่ นี่แกรู้ไหม ว่าไม่ช้าก็เร็วฉันจะได้อะไรใหม่อีก คนแรกยังคะยั้นคะยอต่อไป หรี่ตาอย่างมีเลศนัย ฉันจะได้เหรียญ โพลาสตา ของสวีเดนอย่างแน่นอน คราวนี้สำหรับคนทำงานที่มีค่าควรแก่การได้รับเป็นไม้กางเขนสีขาว มีผ้าผูกสีดำสวยสวยงามจริงๆอาจเป็นไปได้ว่า ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ที่ชีวิตจะซ้ำซากจำเจเหมือนที่ตึกแห่งนี้ ตื่นขึ้น ตอนเช้าคนไข้ยกเว้นผู้ที่เป็นอัมพาตและคนอ้วนจะทำความสะอาดเนื้อตัว ตรงอ่างใหญ่ แล้วเช็ดตัว ด้วย ชายเสื้อคลุมเครื่องแบบของโรงพยาบาลนั่นแหละ หลังจากนั้นก็พากันดื่มจิบชา จากเหยือกสังกะสี ที่นิกิตาเอามาจากตึกใหญ่ ทุกคนได้รับอนุญาตให้ดื่ม ได้หนึ่งเหยือกเต็มๆ ตอนกลางวันก็มีแกงกะหล่ำปีดองและข้าวต้ม ซึ่งจะเหลือ ไว้เป็นอาหารเย็นด้วย ช่วงเวลาอื่นนอกจากนี้พวกเขาจะเอนหลังบ้างก็หลับหรือไม่ก็เดินจากมุมห้องหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่ง หรือไม่ก็เหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เป็นอยู่เช่นนี้ทุกๆวันแม้แต่อดีตบุรุษไปรษณีย์ก็กล่าวแต่ประโยคเดิมซ้ำๆซากๆยากที่จะมีใบหน้าใหม่ๆผ่านเข้ามาในตึกหมายเลขหกเพราะนานๆจึงจะมีคนไข้โรคจิตสักคนหนึ่ง และธรรมดา ทั้งโลกก็ไม่มีใครที่ อยากจะมาเยี่ยมเยียน คนวิกลจริตมีเพียง แซมยอน ลาซาลิก ช่างตัดผมซึ่งจะเยี่ยมกลายมาที่ตึกสองเดือนต่อครั้ง การที่เขาจะตัดผมคนไข้อย่างไรหรือนิกิตาช่วยเป็นลูกมือ การที่คนไข้ประหม่าขาดตื่นกลัวอย่างไรเมื่อช่างตัดผมขี้เมาและ ช่างยิ้มปรากฏตัว จะไม่บรรยายให้เปลืองความ ไม่มีใครจริงๆที่แม้แต่จะเหลือบมองดูตึกนี้ นอกจากคนตัดผมดังกล่าว วันแล้ววันเล่าคนไข้ได้ถูกกำหนดให้ ได้เผชิญหน้าอยู่กับนิกิตาคนเดียว แล้วก็ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวลือ ค่อนข้างประหลาดข่าวหนึ่งแพร่ออกไปทั่วโรงพยาบาล ข่าวที่ว่านั้นก็คือหมอเริ่ม ไปที่ตึกนั้นตึกคนไข้หมายเลขหก